ไปพี่น้องมาตามเบิ่งกันว่าบังตัวนี้ครับพี่น้อง ลูก KF31 เพิ่นนี่ พ่อพันธุ์รอๆ เพิ่นไปเวียดแล้วครับพี่น้อง ไปเวียดในราคาที่แบบผมอึ้งเลยพี่น้อง เอาเสือกขาดแล้วตัวนี้พี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้
เอาไป เอาไป เสือกไปเลยไป
อายุยังสาวเขามันทันอยู่พี่น้อง
ฮัลโหล
เจ้าให้มันกินหยังมันคือขี้แล้วแท้
กินหญ้าอ่อนตัว หญ้าแย่ๆ มันกิน ผมเกี่ยวจะสามใบกับยอดได้งัวผม
ก็สิเว้าไป
โอนได้บ่ บ่โอนบ่ บ่โอนก็มันสดมีหมื่นมั้งบัด
เอาเตรียมตัวไปเวียดครับ พ่อพันธุ์ลูก KF31 อบังพุ้นนะ โอ้ย ว่ามันช้างน้อยว่าซั่นว่า อบังว่า 40,000 กว่า โอ้ย ผมบ่เชื่อดอก
สี่ห้าหมื่นบ่เห็นมัน
หากว่าแม่นบ่ ครับ นี่ถามผู้เพิ่นซื้อนี่พี่น้องของมันแล้ว <laughs> ว่ามันช้างน้อย ฮะ ผู้ใดอยากได้งัวอบังไปเซิงกะ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ มันปล่อยให้เวียดแล้วพี่น้อง อ่ะ เรียบร้อยครับ ไปเวียด เวียดมันให้อยู่บ่ห้อยตัวนี้ แล้วกันละบ่
บ่ได้ครับ ให้ลูก
ให้ลูก เขาอยากได้เท่าไหร่ซ้ำนี่ 28 มันให้เท่าไหร่ ฮะ 26 ครับ ค่ากันอยู่ 2,000 หนึ่งตัวนี่พี่น้อง พ่อพันธุ์ก็ได้ตัวนี้ โอ้ ยังอัน เป็นอันฟันน้ำนม ชาโลเล่ครับ เนื้อตัวดีครับ สมบูรณ์ครับ ไข่เสมอพร้อมพี่น้อง สูงสิประมาณ 137 38 ประมาณนี้พี่น้อง ว่างได้เกาะ
มื้อนี้เขาบ่ซื้องัวเถิก
โอ้ มื้อนี้เขาบ่ซื้องัวเถิก ครับ ผมก็ว่าอยู่ว่าห้อยซาเหลียวเบิ่งโดยสายตาว่าสิ 30 อยู่ครับ
แต่ก่อนได้เลยครับ
ครับ มื้อมันซื้อไปหลายแล้ว มันได้หลายแล้ว มันกดๆ เอาซื้อบ่ อ่ะ มาหาไผอยากได้พ่อพันธุ์ มีเบอร์โทรบ่ห้อย
มีครับ 097
097
208
208
1459
1459
ห้อยสงกรานต์ครับ
ครับผม อ่ะ ขอบใจหลายห้อย
ครับผม
ครับผม อ่ะ ครับ ยังบ่แล้วเวียดก็สอบถามเพิ่นเบิ่งเด้อ ผู้ใดอยากได้อนาคตพ่อพันธุ์หรือว่าเอาไปขุนก็ได้เนาะ ครับ สายขุนสายเนื้อเน้นๆ เลยครับ ชาโลเล่ เนื้อโตเกลี้ยงเก่าครับ พ่อนี่พี่น้อง ครับ อ่ะ ฝากพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้ชาโลเล่ มันทางนั้น เบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์กันนะพี่น้อง ผู้น้อยตัวนี้ ของเจ้าบ่พ่อท่าน
ครับผม
ผู้น้อยครับ เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ได้บ่ตัวนี้
ได้ ได้ ได้ครับ
ได้เนาะครับ สีโครงสร้างครับ ได้ เท่าไหร่ละพ่อท่านตัวนี้
ยกคู่เลย
แพ็คคู่
28 คู่
ซื้อ 28 ถืกตัวละ 14
14.
ครับ ยกได้แยกได้
ยกได้แยกได้
ครับ
อันนั้น ขุน ได้เพิ่นนี่
ครับ ขุนก็ได้ครับ สายขุนเน้นๆ เลยตัวนั้นพี่น้อง เลมัน ความสูงกะสูสีครับ สิประมาณ 120 ตัวนี้สิประมาณ 127 28 แล้วพี่น้อง ความสูงเกือบ 130 ตัวนี้สิประมาณ 125 บวกครับ เปิดซ้ำกันบ่ ถ้าแยก
ถ้าแยกนี่มันต้องมีบวกแน่นี่แหละ
กะคุยกัน
ก็ให้อยู่ แต่ว่าผมมันน่ะ มันซื้อมาเป็นคู่ทางแดง
ครับ
กำไรอยู่ที่ว่า
เอาคุยกันแพ็คคู่ซะก่อน 28,000 ครับพี่น้อง
ครับ
ครับ
มีกำไรที่ขาย
ครับ เอาเบอร์โทรไปนะครับ
086
086
084
084
9002
9002
ครับผม
พ่อทันเนาะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับผม ตัวนี้แหละพี่น้อง มันเป็นตาเอาไปไว้ถ้าสังเกตสัตว์ครับ เอาไปไว้เฮ็ดอนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง หรือว่าสังเกตสัตว์ก็ได้ ผู้ใดที่มีงัวหลายๆ แล้วจับสัตว์งัวบ่ค่อยได้ครับพี่น้อง เอาไปเข้าคอกไว้ ให้เพิ่นดมให้ครับตัวนี้ เพราะว่าโครงสร้างสีกล้ามเนื้อครับ มันพอได้อยู่พี่น้อง นี่ไข่ดำไข่เสมอครับพี่น้อง ในส่วนตัวนี้นี่ขุนครับพี่น้อง เอาฝากพี่น้องครับ ผมเห็นมันคืองัวผมครับพี่น้อง ผมก็เลยเล็งมาตัวนี้ <laughs> เมงกะลาบา ให้เท่าไหร่ <laughs> 11 ตัวติ มันจ่อยบ่ เออ ว่าสิให้จัก 7,000 นี่บ่ติ <laughs> มันจ่อยบ่ เอาไปเฮ็ดหยังน่ะ อันจะจ่อยจังสิฮะ
ซื้ออาหารมานะ
เอาไปขุนทอนตัวบ่ติ ครับ พี่น้อง 11 ครับ ห้อย ผมลืมชื่อเรา น้องปาย <laughs> เออ น้องปายคนสวย พี่น้องเอ้ย คิดออกแล้ว <laughs> ลงมาพี่ เพิ่นสิมาซื้องัวนั่น ไปยืนอยู่ไกลแท้
เพิ่นให้รูปแล้วก็บ่ขายแล้ว
โอ้ เพิ่นให้รูปแล้วหนีไปอยู่ท้ายรถไกลๆ พุ่น
จะว่าเพิ่นให้รูปแล้วจะว่าไม่อยู่ไกล
เออ ห้อย <laughs> ผมเหมือนเล่าแต่ห้อยพม่า <laughs> จักรับซื้อวางเด้ เมงกะลาบา ทักทายกัน <laughs> อิหยังล่ะตกปอกลงหั่น โอ้ บ่ ว่ามัน
อะไรก่อนคะ
ว่าแนวมัดผม แม่ลูกงัวไทย 14 ครับพี่น้องนะ <coughs> ลูกตัวผู้ แม่อ้วนครับ แต่ว่าลูกก็จ่อย <laughs> นี่พี่น้อง เอ้า คุยกันอยู่พี่น้อง น้องปายครับ นี่ให้พี่น้องเบิ่งครับ ช่วงนี้งัวมันอยากเบิดแล้วพี่น้อง งัวอ้วนครับพี่น้อง อยากเบิดแล้ว เวียดมาสนามกุดเรือคำ งัวมันบ่หลาย ใส่นี่ก็เลยได้จำเป็นต้องเอาว่าซั่น ห้อย คุยกันกับห้อยน้อยครับ ลาวย่างไปพุ้นแล้ว ปกติเขาจะบ่ค่อยเอาครับ รุ่นนี้มันน้อยแล้วก็บ่ถือว่าอ้วนครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เอา ต้องได้เอา เพราะว่าจ้างรถมาแล้ว รถพอรถพ่วงลากพุ้นพี่น้อง ใส่ 30-40 ตัวพุ้นนะ เพราะฉะนั้นจ้างมาแต่ละเที่ยวแต่ละมื้อนี่จ้างมาขาดตัวแล้ว ก็ต้องได้ซื้อไปให้มันเต็มคันครับพี่น้อง ก็เลยเอาครับ ต้องได้เอาตัวนี้ 11,500 ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ไปเวียดครับ เวียดหูเหลืองครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ งัวงามผู้ใดป๋า ฮะ งัวงามผู้ใด ตัวนี้
ผมเหรอครับผม
เปิดห้องเท่าไหร่
15,500 ครับ
โอ้ เบิ่งงัวงาม 15,500 ครับพี่น้อง ตีกาตีเบอร์พร้อม ออกมาจากคอกใหญ่เลยพี่น้องนี่ สูงสิประมาณ 138 ครับ เครื่องดำ ต่อได้บ่ราคานี่
ต่อได้ครับผม
คุยกันได้อยู่เนาะ
คุยกันได้เบิดครับ
เบอร์โทรนะครับผม
093
093
061
061
7596
7596
ครับผม
ห้อย
พุทธครับ
ห้อยพุทธเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับห้อย ฝากแม่นางครับ สีใช้ได้ครับพี่น้อง โครงสร้างก็ถือว่าโอเคอยู่ดอก ราคางัวครับ 15,500 ครับพี่น้อง ต่อได้ครับ เอา ฝากพี่น้องครับผม
อ๋อ 18 มักซื้อ เอาที่เนาะ มาหาเงินจาก
หยังล่ะ ชี้มือว่าแบบ
แม่ใด แม่ใด
แม่ลูกนี่ 18
อีไล่เสือนี่ลูกอีหน้ามุมนี่
เออ 18
18,000 มองสิเอาบ่
มองเสียว เสียวเศร้า
เสียวเศร้า ผู้ให้ให้ 18
เออ สิซื้อ
สิเอา สิซื้อ
คือสิซื้อ
ห้อง 21 22
เอาไปได้ไป
ห้อง 20 ไป
อันนี้มองเฮาสิซื้อ เฮาสิซื้อ 18
18
ก็ได้พอมอง
แม่ลูก ลูกตัวแม่ครับ ลายเสือนี่พี่น้อง
มันจะเอา 21
แม่มุม สูงประมาณ 140 ครับ ลูกตัวแม่ มองสิเอา เอา 20 เพิ่นว่าพี่น้อง 20,000 อันนี้คือสิแม่นแม่ลูกอยู่คือกัน อันนี้ก็ลูกตัวผู้ครับ อันนี้ ลูกผสมเลมัน
พ่อกะมาตื่มด้วยกัน
ลูกแรกครับตัวนั้น ตัวนี้สิประมาณลูกสองหรือลูกสามนี่แหละพี่น้อง แม่มุมนี่
เอาวะ
บ่ บ่
บ่เอา 18 บ่ขาย
เอาสิ เอา 9,500 เจ้าสิเอาเขา
19,500 19,500
บ่ละจาน กูมัก กูมัก
ค่ากันอยู่ 1,500
ค่ากันอยู่ 1,500 บืนบ่ป๋า บืนขึ้นอยู่บ่
19 ซื้อบ่จาน ซื้อ
ซื้อ
19
ถ้า 19 ซื้อ
ขายได้บ่
ผู้ขายขายได้บ่
คันเงินมันบ่พอ บ่ติด เอาแม่ใดไปติดแม่มันก็เบิ่งติดกัน
ยับใส่กัน
บักสิบแม่แล้วบ่
แม่แล้ว แล้วแต่รถปลาลอ
ให้ 19 แล้วพี่น้อง ให้มาที่ 19,000 แล้ว
เอา
ค่ากันอยู่ ค่ากันอยู่ 500 บาทนี่
19 บ่ละ จบแล้ว
ค่ากันอยู่ 500
มาสั่น โอ้ 19 แพง
โอ้ แพงว่าซั่นเพิ่นว่า
เอา เอา เอาลูกพี่
<laughs> แพงจะซื้อ โอ้ ก็เด็ดขาดแท้เนาะป๋า
เจ้าได้จักปี
ท่อกันนั่นล่ะ
เอาเป็นเจ้ากัน เอา
เรียบร้อย
ขอ 500 แน่หมอ
ว้า
เนี่ย ยังบ่แล้วอยู่
19 จาน กูลองซื้อเบิ่งซื่อ เอาเงินบ่พอเลยจาน ตัวนึงเอาขึ้นเลย ไอ้เขาตัด
แล้วบ่นี่ 19 แล้วบ่
เอาถามดู
แล้วบ่ 19
แล้ว จบ
เอา
เรียบร้อยครับ
เออ ให้มา
ขาดบ่คือ นี่ดอกบ่คือตุยดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
คือตาย
19,000
เอา 19 นี่จานซื้อเต็มๆ
เขาสิเอาไปปล่อยต่อหรือสิเอาไปเลี้ยงล่ะป๋า
บ่ เอาไปเขาเอาก็ย่าแล้วตาลูกหลานเดียว เอาซื้อเลยจาน
ครับ เดี๋ยวถ้าเขาจะเอาไปว่าซั่น 19 ครับ แม่ลูก ลูกตัวผู้ครับ 19,000 ราคาสนามครับพี่น้อง
พี่น้อง
ทุกคนหุ้มดีใจจังเลย
คนผู้งาม
ขายจักบาทป๋าค่ะ
ก็ได้หมดแล้วเลย
12 จ้ะ
12 จ้า
ปาดโลหนึ่งตัวนี้
ตัวละ 6,000 หนึ่งซื้อรถเปียง รับหูรับตาซื้อรถเปียง
บ่ต้องมื่นตามาซื้อรถ
มันจะบ่หมุนบอกว่าลองหัน
สำหรับงัวไทยนี่ยังถือว่าถูกครับ ก็ตามคุณภาพตามลักษณะงัวนั่นแหละพี่น้อง ผู้ใดเลี้ยงงัวไทยก็ทำใจแหน่จักหน่อย <laughs> เวลาไปซื้อไปขายกันมันก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าโตมันน้อยครับ เนื้อก็น้อย
ตัวนี้เขาก็ให้ 4,000 5,000
มันเป็น 3,000
แต่ว่ามันเลี้ยงง่ายครับพี่น้อง
มองขายเลยเท่าไหร่ เจ้าจะว่าคำใดคำนั้นแหละ
สามบ่
เอาสี่ป๋า
เฉพาะแยกลูกมันก็เป็นตัวน้อย
ตีเท่านั้นแล้วพี่
เออ ก็สามละ ผมเห็นเขาซื้อขายกันอยู่ตลาดนะ งัวก็สาม ทำนี่ครับ
1,700
ให้เบิ่งราคางัวไทยครับพี่น้อง หม่องขายอีหลีก็สิหว่าง 11 นี่ละ นอกจากเราสิขายหลุบ
ราคา 35 ครับ
เปิดห้อง
เปิดไว้ 35
เบิ่งกันนะ พ่อพันธุ์สายบดๆ ครับพี่น้อง
บ่ทันได้ขายอยู่
สูง 140 บวกครับ 145 น่าจะได้
28 หนึ่งมันขาดทุน
งัวกะเนื้อโตดีครับพี่น้อง
2 ปีกว่าครับ
เอาไปใส่กับงัวไทยนี่พอดีครับพี่น้อง งัวกลางๆ ครับ บ่แม่นอย่างใหญ่ 35 ก็ให้แค่ 20 กว่าครับ บ่ฮอด 3 บ่ฮอด 3
ได้ 3 เพิ่นให้ 27
เนื้อโตโครงสร้างดีครับ ผู้ใดมักสายบด เปิด 35,000 เนาะครับเนาะ
ครับผม
ต่อได้
ต่อรองได้ครับ
เอาเบอร์โทรไปนะครับ
061
061
743
743
2214
2214
ห้อยลมคำชะโนดครับ
ครับผม เอาขอบคุณหลายๆ ห้อย
ครับ
ครับ ฝากสายบดครับพี่น้อง ให้เท่าใดพ่อแอด บ่ซื้อดอกบ่ติ ใหญ่โพด <laughs> อ่ะ ครับ พ่อแอดนี่เพิ่นมีแต่สิเอาไปซื้อไปขายอย่างเดียวครับ แต่ว่าสำหรับผู้อยากได้เข้าไปไว้คอกครับ ไว้สังเกตสัตว์ ไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ หรือว่าเอาเข้าขุนครับ อ่ะ ฝากพี่น้องครับผม ผมเบิ่งควายงามชุดนี้อยู่พี่น้อง ลูกตัวแม่นี่ เจ้าของเพิ่นไปไสแล้ว เพิ่นย่างอยู่ว่างหั่นพี่น้อง ลูกงามครับ แม่ก็ถือว่างามครับ โครงสร้างสูงใหญ่ น่าจะลูกแรกครับ ความสูงนี่ 135 บวกครับ ตัวนี้ ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ 50,000 บ่ ตัวนี้พี่น้อง ลูกดีครับ ลูกงามเลยครับ ลูกถ่ายดี เดี๋ยวไปหาเจ้าของเพิ่นกันนะพี่น้อง ป๋าเท่าไหร่ก็ควายงามเจ้า เปิดเท่าไหร่
ก็เปิด 55,000 นะ
ต่อได้ ครับ เบอร์โทรไว้นะครับ มีบ่
ไอ้หมอนี่ เปลี่ยนเบอร์ใหม่
เปลี่ยนเบอร์บ่
บ่จื่อ
โอ้ย ผมเสียดายเด้ ควายงาม
บ่ได้ขายก็สิเอาเมือ
ครับ
ยายบ่ทันได้เอาเบอร์ไว้ให้ลูกสาวซื้อ
ครับ
โทรศัพท์ฝากมาให้แต่ชลบุรีใหม่ๆ
ครับ
บ่จื่อฮอดเบอร์เจ้าของ
ครับ ครับ เอา
200 บ่ได้
ป๋าหยังฮึ ห้อยหยังฮึ
ห้อยบัน
ห้อยบันอยู่
บ้านอำเภอบ้านม่วง
อำเภอบ้านม่วงนะครับเนาะ โอ้ย ผมเสียดาย ฮะ บ้านหนองบอเนาะ อ่ะ ครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆ นำไปเบิ่งเด้อ ถ้าเพิ่นบ่ทันได้ขายอยู่ตลาดมื้อนี้ครับ ผมเห็นควายงามครับ ผมเลย ครับ ผมเลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ เสียดายบ่ได้เบอร์โทรอยู่พี่น้อง ตะกี้มันก็ โอ้ เป็นแสนพุ้นละพี่น้องเอ้ย โคมปานนี้ ตอนนี้เพิ่นเปิด 55,000 ต่อรองได้ครับ ลูกมันนี่แหละครับ งามคัก อ๋อ นี่พี่น้องเขากำลังเบิ่งอยู่นี่พี่น้อง ควายลูกแรก ลูกตัวเมียครับ เสียดาย เสียดาย บ่มีเบอร์โทรครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกกำลังใจครับ สบายใจฟาร์มกะสิพยายามทำหน้าที่ครับ หาข้อมูล หาความเคลื่อนไหวครับ เรื่องราคานี่แหละสำคัญครับพี่น้อง ให้พี่ให้น้องรับรู้รับทราบครับ ณ ตอนนี้ราคาอาจจะขยับบ่แฮงเด้อพี่น้องเด้อ ขยับอยู่ครับ แต่ว่าขยับยังบ่แฮงปานใด แต่ว่าการซื้อขายนี่แฮงครับ ซื้อขายหนัก ซื้อขายรุนแรงครับ สนามโล่งแล้วครับตอนนี้ ฮ้อยขายงัวเอาขึ้นรถขึ้นหยัง สนามแปนเป่าแล้วครับ นี่พี่น้อง พยายามเลี้ยงงัวไว้ให้อ้วนๆแล้วพี่น้อง ผมพยายามเน้นครับคำนี้ ถ้างัวอ้วนนี่จังได๋ก็มันมีผู้ซื้อให้อยู่แล้วครับ บ่ว่าไทยว่าเวียดครับพี่น้อง อนาคตสดใสอยู่ดอกพี่น้อง สำหรับงัวที่สภาพสมบูรณ์ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ